สวัสดีครับวันนี้ เราจะมารีวิว ชีวิตวันแรกนะฮะหลังจาก
อีก 400 เมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนสุวินทวงศ์
ติดโควิดนะครับ
ถนนหมายเลข 365
ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางไป ที่กักตัวนะครับ hospital นะฮะ ไปรักษาตัวนะครับ สำหรับคนที่เป็นโควิดนะครับก็แล้วแต่อาการ
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนสุวินทวงศ์
แต่ละคนนะ บางคนก็ไม่มีอาการ อย่างผมก็ไม่มีอาการอะไรนะ ไม่ป่วยไม่เป็นไรเลย ไม่มีไข้ไม่มีอะไรสักอย่างเลยแต่ว่ามีเชื้อ
ขับต่อไปอีก 17 กิโลเมตร
ก็ต้องไปรักษานะครับ แล้วก็ต้องกักตัว ตอนนี้ก็กำลังขับรถไป เดี๋ยวถึงแล้วจะรีวิว hospital ให้ดูอีกทีนะครับ ว่าเป็นไง น่าอยู่แค่ไหน <laughs> ตอนนี้เราก็จะถึง hospital แล้วนะครับ อยู่ข้างหน้าเข้าตรงไหนวะ ไหนวะเลี้ยวซ้ายไหนวะ
จะมีทางเบี่ยงให้มึงไป ต้องไปทางเบี่ยง
ไหนวะ ใช่ป่าวะ ใช่เหรอ ขึ้นได้เหรอ
นู่นไปเบี่ยงนู่นเนี่ยเห็นปะ มันให้เราเบี่ยงซ้ายอย่างนี้
ไหนวะ
รอ
ขึ้นตรงไหนวะเนี่ย เนี่ยเหรอ
เลี้ยวซ้าย
นี่ปะ นี่ขึ้นนี่ ได้ใช่ปะ
มัน GPS มันขึ้นว่าให้เลี้ยวตรงเนี้ย
GPS ขึ้นตรงนี้แหละ
แล้วไงต่อวะ เราก็เลี้ยวไปทางเนี้ยเหรอ
ไม่รู้มันบอกแต่เบิร์ดบอกให้กูรอ
อ๋อ นี่เข้าทางหน้านี่
เข้านี่ก่อน
อันนี้นะครับก็
เห็นเก่าอยู่หน้าเปล่าเก่าอะไรวะ
อีก 600 เมตร
กอล์ฟหรือเปล่า
จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เห็นเก่าอยู่หน้าหรือเปล่าเก่าอะไรอะ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ เรามาพักกันที่ โรงแรมซันไลลากูนนะครับ เป็นโรงแรมของสนามกอล์ฟนะครับ ที่
นี่เปล่า
โรงพยาบาลใช้เป็นที่รักษาตัวนะครับ เดี๋ยวไว้ข้างในเป็นไง เดี๋ยวไว้จะถ่ายดูอีกทีนะครับ
เราฝังไว้อยู่
ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ เป็นแบบ เขาเรียกว่ามันเป็นห้องรวมอะครับ ก็สภาพแบบนี้ ตอนเข้ามาก็ลงทะเบียนทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวก็ กินข้าว เดี๋ยวก็6 โมงก็ไปรับยา งั้นเพื่อนสภาพ ทีก็เดินไปดูห้องน้ำมาแล้วครับห้องน้ำรวมนะครับไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่ก็ต้องอยู่ไปคิดว่ามาเข้าค่ายนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะคอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ไปเอายามาแล้วนะครับ นึกว่าจะได้ยารักษาโควิดเลยแต่ไม่ใช่นะครับเป็น ยาเริ่มต้นก่อนนะครับเป็นยาพวกยาทั่วไปครับสามัญประจำบ้านไม่ได้มีอะไรครับ พารายาแก้ไอ อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เตรียมตัวไปอาบน้ำนะครับแล้วก็มานอนพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้านะครับกินข้าวแล้วก็ เตรียมไปเจาะเลือด เอ็กซเรย์ปอดนะครับให้หมอดูว่าร่างกายเราเป็นยังไงนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตต่อโอเค